ตอนนี้เป็นเวลาห้าทุ่ม อืม อืม พี่ชายคนโตคึก พ่อแม่ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนจ้า นี่น้องชาย นี่น้องชายอีกตัวหนึ่งข้าวสารเตรียมจ้า เตรียมเล่น เนี่ยเนี่ยเนี่ย ชวนน้องเล่นอีกแล้ว ไหนไมเลิฟไปไหนอะลูกไหนแม่ไปดูไมเลิฟสิเห็นตูดอะไรอะน่ะแมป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  หนูชื่อไมเลิฟเหรอคะ หนูไปเล่นกับพี่ๆเหรอ KhaoJao ทำไมเล่นตอนห้าทุ่ม อืมเอากระโดดเลยเหรอเอาโชว์ โชว์เร็ว ดูมันทำแม่ ไม่มีใครเล่นกับมันมันก็แกล้งแม่ดูมันดูมัน <laughs> ไม่มีใครเล่นด้วยบ้าพลังตอนกลางคืนดูดูดูไอ้เจ้ามันทำแม่มัน ดูมันกัดเป็น ดูมันดูมัน ดูไม่มีใครเล่นกับมันมันก็แกล้งแม่มันก็แกล้งแม่ก็จับหัวมัน ดูมันทำแม่ดูมัน ดูมันทำแม่ดูมันทำแม่ อ้ายดูมันกัด กัดดูกัดดูมันกัดดูมันกัดแม่ ดูมันกัดแม่ดูมันดูมัน อืมนี่แน่ นี่แน่ <laughs> ดูมันกัดแม่มัน ดูมันแกร้ายตัวเนี้ยมันร้าย ไม่มีน้องเล่นด้วย น้องๆอีกสี่ตัวตัวเมียไปทำหมันค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าถ้าหายไข้แล้วจะไปเยี่ยม